ละครอักษราคิงพาวเวอร์ก็มาลำไม่ได้เลยแต่เขาเป็นมุสลิมด้วยนะ
เอาเหรอ
ใช่เขาเป็นมุสลิมอันเนี้ยเคสนี้เขาเป็นแบบเซเลบดังเลยแหละ เขาเป็นมุสลิมอยู่ระยองแล้วเขาก็จะเป็นพวก ร้านเพชร VIP พี่หนึ่งบีพี่เจมส์ชูชัย เป็นอย่างนี้เลยแล้วเขาก็แบบเขาเชื่อเรื่องนี้เพราะเขามานครพนมแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไปคำชะโนดกับพวก คนนามสกุลดังเลยแต่เขาบอกว่าคำชะโนดกับเขาอ่ะมันยังไม่รู้สึกอะไรสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยคือนครพนมพระธาตุพนม เขามารู้สึกเขาก็เลยอยาก จะรำถวายความฝันของเขา เขาก็เลยมาขอเป็นสปอนเซอร์ร่วมในงานนี้เพื่อประมูลต่างหู chandelier ก็ไปมาก็ พลิกโผก็คือว่ากลายว่ามีเหตุ คือหลายเคสอะมีเหตุนะ แล้วอยู่ดีๆคุณน้ำอะ ยังไม่ได้คุยอะไรเลยคุณน้ำบอกโอเคประมูลให้ แล้วก็คนนครพนมเลยคนนี้นิสัยดีมากแล้วก็แบบ คือเจ๋งมากตระกูลเนี้ยพี่ปุ๋ยสนิทดีพี่อย่าพาพี่ปุ๋ยมารู้จักหลังจากนั้นก็คือแบบคบกันยาวนะพี่ปุ๋ยเนาะ
อ๋อ
เป็นหลานคุณสุมณีคุณนักเกษมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือแบบ คือกลายเป็นว่า พี่เชื่อว่างานเนี้ยเขาเลือกคนที่ใช่แล้ว แชร์หน่อยศรัทธาเขาเลยบอกว่าคุณบีมบอกว่าช่วยบอกพี่นิกกี้ด้วยความศรัทธาของบีมเนี่ยวันนี้บีมถูกเป็นล้านเลย เนี่ย อ่ะเดี๋ยวคุณบีมกล่าวอะไรนิดนึง
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ น้องบีมค่ะ สิริกรพัฒน์คงศิลป์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสิริคอสเมติกค่ะ วันนี้นะคะที่ได้มาร่วมงานกับกองประกวดมิโมซ่าเนี่ย เพราะว่า มีความศรัทธาในพ่อปู่แม่ย่าพญานาคนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ได้มาจังหวัดนครพนมค่ะ แล้วก็ได้มารำถวายพ่อปู่แม่ย่า สิ่งพลังแห่งความศรัทธาที่บีมได้รับวันนี้นะคะ ก็คือท่านประทานพรนะคะ ให้ชีวิตบีมมีแต่ความสุขกรี๊ด3-4ตลบเลยค่ะ เพราะว่าได้โชคลาภเยอะมากหลักล้านค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เชื่อใน ความ คุณ คือ
ศรัทธาใช่ไหมคะพลัง
รู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมาเองอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะเชื่อในพลังความศรัทธานะคะ เราไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ ถ้าเรามุ่งมั่นและเราศรัทธาค่ะ
ขอ บูชา นอบน้อม พร้อมต่อท่าน มาถึงวาน ที่ลูกหลาน ถึงที่ หมาย เพื่อขอพร ปู่ศรีสัตตะ ด้วยใจกาย ขอ ให้สม ตามมุ่งหมาย ดังใจ ปอง ในวันนี้ ขับเสภา ถวายเสียง ความพร้อมเพรียง นางรำดี ไม่มีสอง ปาฏิหาริย์บารมี จากปู่ท่าน มหัศจรรย์ จงบังเกิด เปิดเถิด นา ความสำเร็จ ลุล่วงและเงินตรา ขอปู่ย่า จงเมตตา ลูกด้วย เถิด
หนึ่งค่ะวันนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ความพร้อมค่อนข้างจะ ใจก็คือ 1,000,000% ครับ <laughs>
<laughs> ใจ100%นะคะแต่ได้ข่าวเมื่อวานเนาะ
ส่วนร่างกายก็คือ สู้ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าพอขึ้น stage ปุ๊บองค์จะลงครับ
นะนะนะองค์ลงองค์ลงเขาเรียกว่า The show must go on อยู่ใช่ไหมคะ
ถึงงานจะเยอะแต่ใจยังสู้ใช่ไหมคะ
ใจสู้ครับยิ่งงานแบบสายมูเราเต็มที่มากครับกว่างานอื่น
เจอน้องแบบว่าทุกงานเลยที่เป็นสายแบบว่า
โดยเฉพาะวันนี้ด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้น้องเก่งจะไปขับเสภา
สายบุญใช่
ๆใช่ครับและใครจะไปรู้วันนี้เราจะมี
ให้ อือฮึ
คนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในทริปของเรา
อุ้ยสาธุสาธุค่ะ
สาธุงั้นเดี๋ยวพี่ซื้อเลยนะ
เมื่อกี้ ซื้อเลยซื้อเลย
<laughs> รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่ามีคนแบบที่ผมไปดู research ข้อมูลไงเพราะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเคยขอแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะ
เรียนคณะ ทำงานนะครับของบริษัทมิโมซ่านะครับคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรตินะครับนางงามทั้ง 40 ท่าน นะครับ ผมในนามตัวแทนของ คนจังหวัดนครพนมนะครับ ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานของ บริษัทมิโมซ่าเป็นอย่างยิ่งที่เลือกจังหวัดนครพนมนะครับมาเก็บตัว ก็วันนี้เดินทางมาก็ได้รับความมอบหมายจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจไม่สามารถเดินทางมาร่วม งานได้นะครับเลยมอบหมายผมในฐานะที่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายนะครับอันดียิ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมเรานะครับที่มีการจัดเดินแบบ ผ้าไทย ท้องถิ่นด้วยนะครับวันนี้ผมเลยใส่ชุดผ้าไทยท้องถิ่นนะเป็นเผ่าเรนูนะครับ
ด้วยองค์พระธาตุพนมที่สง่าตระการตา และก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองด้วยนะคะ
เราเข้าสู่ช่วงการประมูลดีกว่า
ประมูลค่ะ
เรียกว่าการงานประมูลแห่งศรัทธานะคะก็ของเราก็ ทางพี่นิกกี้ก็ให้เกียรติทางผิงแล้วก็พี่ปุ๋ยมารับช่วงนี้นะคะในการประมูล สิ่งของล้ำค่า
ใช่ค่ะ นอกจากประมูลแล้วยังมีแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แฟชั่นโชว์ผ้าไทยคือผ้าย้อมครามเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมเลยทีเดียวเชียวค่ะ
ค่ะ
พีระนะคะ คุณอ้อพีระชุดไทยจักรีนะคะผ้าย้อมครามจากนะอิงควัตค่ะ PJ นะฮะสกลนครค่ะ สามารถสวมใส่ได้จริงนะฮะแล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ ถึงผ้าย้อมคราม ผ้าไทยก้าวไกลสู่สากลโลก มาสวมใส่เพื่อเป็นก็ดูสง่างาม น้องเนิร์ดมาในชุดไทยนะคะ ชุดไทยจักรีด้วยผ้าย้อมครามนะคะ แล้วก็ปักเรื่องแบบวิจิตรการตามากนะคะ สวมใส่ต่างหูเชนเดเรียนะคะ จากอิงควัตเช่นกันค่ะ พี่ค่ะ
ค่ะมอบ
พี่นิกกี้ขาเชิญเรียนเชิญมอบเลยค่ะข้อนะคะเชนเดเรียสวยหรูแบบนี้นะคะที่หาใครเปรียบไม่ได้อันนี้เปิดไฟได้จริงแล้วก็เป็นอัญมณีจริงๆนะคะ
โคมไฟ
ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลแล้วก็อัญมณีทับทิมจริงๆนะคะ ของจริงๆที่เลอค่าจริงๆค่ะ ผู้อัญเชิญนะคะเชนเดเรียนะคะก็คือหนึ่งในสาวงามหมายเลข37นะคะฝากเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะในวันรอบตัดสินนะคะ นะคะคุณนักเกษมค่ะ
หลายธุรกิจนะคะ
หลายธุรกิจจริงๆค่ะ
วันนี้ตัวเล็ก
ผู้หญิงตัวเล็กๆแต่มีความสามารถแล้วก็เก่งมากนะคะ
ต่างหูก็รางวัลแพงมากเลยนะคะ
ค่ะ ต่างหูนี่ก็เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะราคาพอกันเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
สวยมากใหญ่กว่าตัวนะเนี่ย
อัญมณีหรืออะไรต่างๆนานา เป็นของที่มีค่าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็โอ้โห วันประมูลนี้หลายๆท่านประมูลกันแบบว่ายกแล้วยกอีกนะฮะ เราให้ยกครั้งละ 50,000 ทุกคนก็ยกกันใหญ่เลยอันนี้ขอบอกเลยนะคะชมแล้ว
คือวันนี้นะคะน้ำดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะที่ ได้ของมีค่า แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ เราสายเดียวกันขอบคุณมากค่ะ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
สั้นแต่เจ็บ
ตื้นตันแล้วก็ขอบคุณยินดีมากเท่านั้นเอง
เจ็บแล้วก็จุกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ท่านประธานนะคะผลิตภัณฑ์นะคะสปังกี้ฟู้ดค่ะนะฮะผู้ที่นำสปังกี้ฟู้ดนะคะผลิตภัณฑ์โอท็อปของบ้านเรานั่นคือปลาร้าหรือปลาแดกนะคะมานะคะแปรรูปนะคะ เป็นอาหารนะฮะวันนี้จะขอนำมอบให้นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะ นะคะสปังกี้ฟู้ด เป็นคุณนายที่สวย
เข้าแล้วนะคะ Behind the scene ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังแบบว่าพิธีกรนะคะกำลังแบบว่าแต่งหน้าอยู่นะคะคุณแม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
สดใสเห็นไหมคะ
Welcome to Miss Mimosa 2020
สดใสเห็นไหมคะคุณแม่ของดิฉัน
ค่ะและปีนี้นะคะเรามากันถึงนี่เลยค่ะนครพนมค่ะมากราบพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชเลยนะคะแล้วก็เมืองแห่งพระธาตุพนมพระอุรังคธาตุอันเป็นที่พึ่งทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนเลยทีเดียวค่ะมาเยี่ยมกันที่นี่นะคะริมน้ำโขงแห่งเมืองแห่งวัฒนธรรมที่ล้ำเลอค่ะเมืองแห่งเผ่าและชนเผ่านานาเผ่าพันธุ์ ไม่ตายแล้ว
ค่ะคุณแม่วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกร
ค่ะ
แล้วก็รำด้วย
ค่ะ
รับบทหนักนะคะคุณแม่
หลายบทเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะเบื้องหลังนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเบื้องหน้าว่าจะเป็นยังไงจะสวย
ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยนะคะ
ยังไม่สมบูรณ์แบบค่ะตอนนี้แค่ประมาณรองพื้นค่ะรองพื้นเบาๆก่อน
ค่ะ อันนี้แค่เทปูนค่ะยังไม่
ยังไม่โบก
ค่ะ แค่ฉาบเฉยๆนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เทปูนก่อนค่ะ แต่ผิวหน้าคุณแม่คืออย่าให้พูดนะคะว่าใสกริ๊กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สมแล้วที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ อ่ะอ่ะอ่ะมีค่ะนางมี
กันแดดแบบนี้ SPF 50 PA บวกบวกบวกรับรองได้เลยว่าเอาอยู่เติมระหว่างวันได้แต่งหน้าแล้วก็เติมได้ค่ะพกพาตลอด
เห็นไหมคะ เอาอยู่ โอเคค่ะขอบตอนนี้เป็นบรรยากาศการทำงานทำผมของน้องเก่งนะคะ
ครับผม
อยากสัมภาษณ์สั้นๆหน่อยค่ะว่าน้องเก่งเนี่ยเจอพี่ผิงได้ยังไงเอ่ย
เจอกันงานบุญครั้งแรกครับเราทำ ไปถวายข้าวมัทุปายาสครับแล้วก็เจอกันส่วนใหญ่จะเป็นงานบุญครับ
ค่ะ อือหือ
เหมือนวันนี้ก็เป็นอีเวนต์บุญครับ กึ่งบุญนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็คือ มีเป็นการเก็บตัวของนางงามแต่ก็มีการ adapt เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อครับ
ค่ะ
ก็ happy ครับเรา ไม่รู้สิปกติ เก่งว่าสนิทกันง่ายครับ
ค่ะแล้ว
แล้วเราคุยกันเหมือนเข้าใจกันเร็ว
ความรู้สึกนางฟ้านะคะเป็น นาคีน้อยน้องเอลลี่ค่ะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวยมากพี่เบ้จำหนูไม่เคยได้เลยดูสิคะเดี๋ยวขอดูนะคะเดี๋ยวขอดูชุดหน่อยนะคะ ดูนางแบบสิคะโอ้ยตายแล้วชุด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  สวยมากจำไม่ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่านาคีน้อยจะลำเป็นยังไงบ้าง ชอบใช่ไหมคะ ชอบค่ะโอเคบ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบาย